เห็ดอะไรเอ่ยเพื่อนๆคล้ายๆเห็ดก็ไข่เนาะค่ะเห็ดไข่แต่บ่แม่นจ้ะถ้าตรงบนข้างบนเป็นขาวๆนี่จะกินได้ อันนี้มันคู่แฝด คู่แฝดกันเนาะค่ะโอ้เสียดายเนาะ เห็ดอะไรเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆเห็ดปะการังเริ่มออกแล้วจ้ะ เห็ดอะไรเอ่ย อุปละ เอ้าใบไม้มาร่วง มาจนค่ำจ้ะ เห็ดมันเห็ด ผึ้งเนยจ้ะดอกนึง เอาเลยจ้าเอาความหมาน ผึ้งเนยนะคะ ได้แล้วได้แล้วหนึ่งดอกแหกดอกแรกแหกมันด้วยค่ะ ผึ้งเนยค่ะกินได้นะคะ แต่บานละ กินได้อยู่ อุประประประ เฮ้ยเห็ดมันปูคือบ่เห็นเนี่ย นี่แหละค่ะแถวนี้แหละค่ะเห็ดมันปู แต่เงียบขี้รี่เลยค่ะ เฮ้ย จ้าเห็ดผึ้ง เนยค่ะ ได้ดอกนึง <laughs> เอาเลยจ้ะเนาะ ได้เพื่อนๆโอ้ยได้อยู่ เห็ดกำลังออก นี่จ้ะ สองดอก สวยๆจ้า แต่ว่าทำความสะอาดยาก โอ้ย <laughs> สไลซ์ เจ้าคือ มางอกบอนสั้นๆอุ้ยเนาะ เสียงขออภัยด้วยจ้ะ เสียงมอไซค์จ้ะ ได้อยู่จ้ะอุ้ยนั่นง่วงไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอา นี่ค่ะผึ่งเนย โอเคจ้ะเดี๋ยวขอไปเก็บตรงนู้นหน่อยจ้ะนะจ้ะ เยอะ นี่ ปาด คือพวกสูมาเกิด <laughs> กูสิ เก็บมาไปเถอะ ฟลึกมา ให้ฝรั่งฟลึกก่อน ให้เพื่อนฝรั่งคอยฟลึกกัน อู้สวยสวยเชิญ เห็ดผึ่งเนยจ้ะโอเค ไว้แต่ฟลึกกัน กูดกูดเสื้อกูด so โอเคกูดไว้เด้อ โอ้ยคือมางอกบอนชั้นๆเถอะสู บอนเป็นแปนคือบอนนั่นเนี้ย ข่อยก็สิหัวขมำล่ะ โอเคค่ะ เชิญอย่าโอเคไว้เด้อฟลึกกัน โอ้ได้7-8ดอก หัวข่อยก็สิตำ Ja, okay, gib mal her eine. So weiter pflücken. โอ้ยข่อยว่าตะอุ้ยงามเด้อล่ะเพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะโอเคจ้ะ Ja, weiter pflücken. Guck mal, der Kleine auch da. Der Kleine da. Ja, hol mal, pflücke alles. Ja, okay, schön. Hier auch zwei. โอ้ยคือมางอกตรงอันสั้นสูก็ได้ Hier, nimm dann. Okay, thank you. Okay, gut. So, ja. Pflück mal bitte. โอ้ยเห็ดอะไรที่มันงอกตั้งบนชั้นๆเนี่ยแหม่ Vorsichtig bitte, gib mal. โอ้ยเนาะข่อยอยากเก็บเองเด้อล่ะปาดเห็ดผึ่งเนยคือมางอกอันชั้นๆพี่น้อง เบิ่งเนี่ยจ้ะจ้ะให้ฝรั่งเก็บให้ เพื่อนฝรั่งเก็บให้ โอเค geh weiter pflücken. Das zwei. Listig gucken, vorsichtig. โอ้ย danke schön. ปาดดิโตโอ้ยผึ่งเนยค่ะเนย ยังบ่ตัดขาดจ้ะโอ้ยเห็ดเริ่มออกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งเนยปี 22มาแล้ว มาแล้วค่ะ นี่ Hier noch unten. Hier drei. Ich kann nicht. Hier. Ja, ja, hier. Schau mal hier, mach da, mach. โอ้ยกว่าสิได้เนาะสูอุ้ย อุ้ยขายาวเด้อเงอะไม่โอ้ยหัวหลุดซ้ำเป้าว่าเป็นหยัง เอาได้คือเก่าโอ้ยหมุนเงอะไม่ <laughs> อุ้ยดอกงามๆจ้ะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวโอ้ยนี่ผึ่งเนยดอกงามๆจ้ะดอกงามๆงามๆพี่น้องโอ้ยถ้าเป็นเห็ดผึ่งเลยกรีดตาปากแตกได้นี่นี่ค่ะสวยสวยเออนั่นดอกแรกแหกมานค่ะนี่ค่ะบรรยากาศป่าเนาะค่ะเก็บไปเดี๋ยวเห็นเห็ดจะถ่ายดูนะคะได้พอต้มจ้ะเห็ดอีหยังนี่ลอยเขามาตัดไว้โอ้ยลอยคนมาหาเด้อจ้ะเพื่อนๆเขามาตัดทิ่มไว้ในเห็ดจ้ะกินบ่ได้จ้ะอันนี้เห็ดพิษนะคะกินไม่ได้แฝดมันปูจานนี่ให้ดูซื่อๆจ้ะตรงนี้ประจำเห็ดตายเบื่อค่ะเห็ดเมาด้วยจ้ะเด้อตัวนี้กินไม่ได้จ้ะ ป๊าด เห็ดอะไรเพื่อนๆ เห็นว่าจ้ะ ดอกเห็ด เห็นว่าจ้ะ <laughs> เห็ดอะไรไม่รู้ เยอะแยะ มีเห็ดมัน เห็ดเริ่มออกจ้ะ ป๊าด เห็ดอะไรเพื่อนๆ เป็นตาน่ากินเนาะ <laughs> กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ป๊าดติโถ เก็บให้ดู อ๋อ เห็ดคู่แฝด เห็ดมันปูจ้ะ ป๊าด โอ้ย ถ้าเป็นเห็ดมันปูนี่กินได้นะ พออิ่มเลยนะคะเนี่ย ดูจ้ะ <laughs> เม็ดดอกปักเอบเลยดูค่ะ ปาติโถ กินไม่ได้นะคะ คู่แฝดมันปูจ้า โอ้ย ดูค่ะเพื่อนๆ งามไหม เจอเห็ดอะไร นี่จะเห็ดพิษเด้อค่ะเด้อ ตายเลยจ้ะ สวยนะ เขาสวยนะ <laughs> เห็ดพิษ เห็ดพิษ สองดอกสวยๆเลย โอ้ย นึกว่าแต่เห็ดผึ้ง โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอปิดคลิปไปเท่านี้เนาะค่ะ ก็ได้เห็ดประมาณน่ะค่ะ เห็ดผึ้งเนยเนาะค่ะ ส่วนมากเห็ดจะอยู่แบบเป็นบ่อนที่รกๆเนาะค่ะ ถ้าเป็นแป้นอย่างงี้ก็ไม่ค่อยมีดอกจ้ะ มีป่านี่ก็เป็นป่าเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะค่ะ ชมบรรยากาศไปจ้า เห็ดเริ่มออกค่ะ ถ้าเห็ดเนยเริ่มออกอะ พรุ่งนี้แดด อดใจ ไปดูวันศุกร์วันเสาร์เนาะค่ะ จะพามาอีกรอบนึงเนาะค่ะ แต่จะไปป่ารกๆเนาะค่ะเพื่อนๆ จะพาหมุนป่ารกหาเห็ด ป่าเป็นแปลนมันก็บ่ค่อยมีค่ะ โอเคจ้าเพื่อน คลิปนี้ก็ได้ผึ้งเนยเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ มาทักทายแป๊บเดียวจ้ะ ดูธรรมชาติไปแล้ว 6 โมงแล้วจะ 1 ทุ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า